เรื่องของ กรรมในแง่มุมที่ควรทราบเรื่องของเจตนาเรื่องเดียวเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องที่คุณรุชี่อยากจะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจให้ถูกอย่างเช่นเรื่องการกินเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างที่บอกตอนที่แล้วแล้วมาว่าถ้าเราไม่รู้ไม่เห็น เราไม่ได้สั่งให้เขาฆ่าแล้วเขาก็ไม่ได้ฆ่าเจาะจงเพื่อเราคนเดียวเนี่ย มันก็ไม่เป็นไรอย่างเช่นยกตัวอย่างอะไรถ้าเราไปที่ตลาดเราไปซื้อ ซื้อไก่ซื้อหมู เขียงหมูใช่ไหม ซึ่ง ตรงนั้นน่ะมันก็เป็นเนื้อที่เขา แล่มาแล้วแล้ววางขายให้เราเนี่ยอันนั้นน่ะได้ไม่เป็นไรคือเขาไม่ได้ฆ่าเจาะจงเพื่อเรานี่ถูกไหมแล้วเราก็ไม่ได้สั่งให้เขาฆ่าเพื่อเราเราแค่ เดินไปแล้วเราไปซื้อของในตลาดมาตรงนั้นโอเคมันก็คือเป็นเรื่องปกติทั่วไป แต่ถ้ามันมันเมื่อไหร่ที่มันเป็น อ่าสมมุติในตลาดมันจะมี ปลาช่อนใช่ไหมอาจจะมีบางเจ้าขายปลาช่อนแล้วก็คือปลาช่อนเป็นๆน่ะแล้วก็คือ ถ้าสั่งซื้อก็คือฆ่ามันใช่ไหมอันนั้นก็คือบาปแน่นอนถ้าเราไปซื้อแบบนั้นน่ะเราอ่ะ บาปแน่นอนเพราะว่าเราเป็นคนสั่งการและเรารู้เราเห็นเต็มๆเลย แต่ถ้าเราไปซื้อแผงปลาที่เขาแล่เนื้อปลาเป็นชิ้นๆขายเอาไว้แล้วนั่นก็คือไม่เป็นไรอยู่แล้วก็คือพูดง่ายคือ ให้เรากินแบบปกติอ่ะก็คือ ไม่ต้องกินให้มันพิสดารไม่ต้องไม่ต้องกินตอนที่เห็นมันเป็นๆแล้วเราไปสั่งฆ่ามันไม่ใช่เราก็